แล้วครับท่านโยมครับมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้น่าตกใจนะครับเมื่อมีหนุ่มนักศึกษานะครับชั้นปีที่1นะครับของมหาวิทยาลัยดังนะครับมีการถ่ายคลิปเพื่อจับแบล็กเมล์แล้วก็มีการข่มขู่ค้าประเวณีนับ10 ครั้งนะครับแล้วก็หาลูกค้าเนี่ยคืนหนึ่งเนี่ยนะครับ3รายเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่ามีการจัดหาจริงนะครับแต่อ้างไม่ได้ข่มขู่ครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านพันตำรวจโทนิพนธ์จันตะวงศ์นะครับของสารวัตรนะครับงานสืบสวนนะครับของสภ.เมืองพะเยานะครับได้เปิดเผยว่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากนางสาวนะครับลีอายุ 59 ปีว่านางสาวเอเนี่ยอายุ 20 ปีเนี่ยลูกสาวถูกนะครับนายสลันพัฒน์นะครับอายุ 21 ปีเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยาหลอกลวงให้ไปค้าประเวณีกับผู้ชายอื่นนะครับหากไม่ทำนะครับก็จะนำเอานะครับคลิปเนี่ยนะวิดีโอเนี่ยที่บันทึกไว้ขณะที่มีการร่วมเพศนะครับทางโซเชียลนะครับแล้วก็ทำให้ลูกสาวของตนเองเนี่ยเกิดความกลัวจึงจะต้องนะครับทำการค้าประเวณีให้กับชายอื่นตามที่นายสลันพัฒน์เนี่ยจัดหาลูกค้าให้นะครับซึ่งนะครับลูกสาวของตนเองบอกอย่างนี้ครับว่าทำมาแล้วเนี่ยประมาณสัก10 ครั้งนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยนะต้องรับลูกค้าที่นายสลันพัฒน์จัดหาให้เนี่ยคืนละนะครับคืนหนึ่งเนี่ยต้องรับแขกถึง3 ครั้งนะครับส่วนค่าตอบแทนเนี่ยนายสลันพัฒน์นะครับจะเป็นคนรับเองนะครับส่วนลูกสาวของตนเองเนี่ยได้รับบ้างแล้วก็ไม่ได้รับบ้างนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับนายสลันพัฒน์เนี่ยจะให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยนะครับนะต้องบอกแหมบางทีเนี่ยลูกสาวของตนเองเนี่ยนะครับก็ทนพฤติกรรมนะครับของนายสลันพัฒน์เนี่ยไม่ไหวนะครับและก็ไม่อยากทำนะครับไม่อยากจะค้าประเวณีต่อไปจึงได้พาลูกสาวของตนเองเนี่ยเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีนะครับแล้วก็นำตัวนายสลันพัฒน์เนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับจนถึงที่สุดเลยทีเดียวหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้ส่งชุดสายสืบนะครับของสภ.เมืองพะเยาเนี่ยได้มีการวางแผนแล้วก็ติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดโดยได้มีการติดต่อนะครับกับนายสลันพัฒน์ให้หาลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าก็มีการนัดหมายแล้วก็มีการขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมารับนะครับนางสาวเอในบริเวณจุดนัดพบนะครับจากนั้นก็พาไปเข้าโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับก็จึงทำการตรวจค้นก็พบภายในห้องเนี่ยพบชายอายุประมาณสัก 20 ปีและก็นางสาวเออยู่ภายในห้องจึงได้นำตัวเนี่ย มาสอบสวนนะครับที่สภ.เมืองนะครับของพะเยานะครับหลังจากนั้นครับก็ได้เดินทางไปยังหอพักนะครับในตำบลโทษครับในตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับและทำการจับกุมนายสลันพัฒน์นะครับซึ่งเป็นผู้จัดหาลูกค้านั่นเองโดยทางด้านนายสลันพัฒน์เนี่ยรับสารภาพอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนะได้พาลูกค้าเนี่ยให้กับน้องเอจริงและก็ทำนะมีการนัดหมายให้กับลูกค้าไปรับนะครับตามจุดนัดหมายนะครับและก็ในวันที่นัดหมายเนี่ยนะครับในวันที่ถูกจับกุมเอาพูดง่ายๆนะวันที่ถูกจับกุมเนี่ยก็มีการนัดลูกค้าไว้อีก3รายนะครับแต่ว่าตนเองเนี่ยมาถูกจับกุมเสียก่อนซึ่งนะครับก่อนหน้านี้เคยนะครับมีลูกค้าเนี่ยติดต่อนะครับให้กับนางสาวแยมนะครับมากกว่า10รายแล้วนะครับโดยการทางผ่านทางทวิตเตอร์นะครับแต่ว่าไม่ได้มีการข่มขู่หรือขู่เข็นนะครับแต่อย่างใดโดยเนี่ยมีการติดต่อลูกค้านะครับให้เพียงเท่านั้นเองนะครับซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้นำตัวเนี่ยมาสอบสวนนะครับที่สภ.เมืองพะเยานะครับเพื่อดำเนินคดีนะครับในข้อหานะครับเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักชวนไปนะครับซึ่งบุคคลใดเพื่อบุคคลนั้นนะครับแล้วก็ทำการค้าประเวณีโดยข่มขู่หรือขู่เข็นนะครับโดยการวิธีการขืนใจนะครับด้วยประการใดๆก็ตามนะครับและก็มีการลักลอบเล่นการพนันออนไลน์นะครับประเภทสล็อตด้วยนะครับนี่ก็แม่ถูกดำเนินคดีนี่แหละครับท่านผู้ชมครับบางครั้งบางคราวนะครับหนุ่มนะครับแหมไม่อยากเอ่ยชื่อเลยมันมาคล้ายๆกันนะครับสลันพัฒน์นะก็เป็นผู้จัดหานะครับเด็กสาวนะครับค้าประเวณี แล้วก็มีการว่าถ้าเกิดเด็กสาวคนไหนไม่ยินยอมนะครับก็จะปล่อยคลิปนะครับที่เวลามีเพศสัมพันธ์หรือว่ามีเขาเรียกว่าทำธุระกันนะภายในห้อง2ต่อ2เนี่ยให้ออกไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับก็เลยทำให้เด็กสาวเหล่านี้นะครับยอมจำนนทุกอย่างก็ต้องทำตามที่นายสลันพัฒน์เนี่ยนะครับเป็นผู้ออกแบบนะครับในรูปแบบเลยในการจัดหานะครับหญิงบริการค้าประเวณีก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับในพื้นที่สภ.เมืองพะเยานะครับซึ่งไม่ได้นิ่งนอนใจพอได้รับแจ้งแบบนี้แล้วนะครับก็รีบรุดนะครับแล้วก็ดำเนินการจับกลุ่มครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆนายครับ